Yeah. Kicking on back for the next say something. Never tell a fact that I never stay running.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับดูกูเหมือนเดิมนะครับผมก็ เสียงเนี่ยไม่เหมือนกันทุกคลิปเลยนะ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ROV เหมือนเดิมนะครับผมกับตัวละครที่มีชื่อว่าแพนด้าย่ำกระหม่อมนะเพื่อนๆ <coughs> ก็ เล่นเป็นในตำแหน่งของ jungle เหมือนเดิมนะครับ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
หรือว่าตำแหน่งฟาร์มนั่นเองนะครับผมก็ เป็นการกด solo rank นะครับสำหรับครั้งนี้ <coughs> ก็ อยากเอา gameplay นี้มาให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับผมหรือว่า ดูเป็นวิธีการนะครับสำหรับการเล่น Panda Jungle ใน patch นี้นะครับผม ก็เริ่มเกมมา ตี buff ฟ้าครับ <laughs> ต้องตี
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้น
buff ฟ้าไปก่อนนะเพื่อนๆฟาร์มไปก่อนนะครับผมเพราะว่าสำหรับตัวละคร Panda เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครเหมือนกันนะครับผมที่ต้องมีของนะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้ตัดคลิปนะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นไบค์นะครับผมไว้ เดี๋ยวลงคลิปแพนด้านี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะลงคลิปแนวทางการเล่นไบค์ไว้ให้นะเพื่อนๆ
ต้องเดินด้วยท้อง
ก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพื่อนๆเสียงอาจจะแตกๆหน่อยนะ พอดีว่า วันนี้ใช้คอเยอะไปหน่อยนะเพื่อนๆอ่ะ ก็ฟาร์มตัวเล็กฝั่ง red เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้กำลังตี buff red นั่นเอง โอเค เหมือนว่าคิกซี่เราจะมี fight นะ เหมือนว่าเลนล่างเขาจะเล่นกันนะเพื่อนๆ แต่ผมต้องไปทำกลางก่อนนะ ผมต้องไปเอา creep กลางก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่าคิกซี่เราเนี่ยไม่ได้มาเติมเลนนะ ไม่ได้มาเอา creep นั่นแหละ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะเพื่อนๆว่า
วันที่ดี
เกมนี้เนี่ยผมเล่นแพนด้าพลาดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
คือวันที่สงบ
อย่างเช่นช็อตนี้เนี่ยที่ผมกำลังจะไป ล้วง carry ฝั่งเขานะครับผม แต่ ดันทะลึ่งนะครับ รีบกดย่ำกระหม่อมเกินไปนะ ก็เลยได้มาแต่นาตายานะครับผมโอเคก็ได้มาเป็น kill แรกของเรานะครับผม ช็อตนี้ก็ตีนกไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ <coughs> เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะเพื่อนๆ ก็
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
มาเอามังกรต่อนะ แพนด้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่สามารถเล่นได้ค่อนข้างจะหลากหลายสายนะครับผมก็เท่าที่เห็นบ่อยๆนะก็จะเป็นแพนด้านะครับสายเจาะเกราะนะครับผมแล้วก็สายคินะครับแต่ส่วนมากเนี่ยก็จะเห็นประมาณว่าเล่น สายเจาะเกราะนะครับผมแล้วก็ห้อย ของ เขาเรียกว่าอะไรอะ เล่นห้อยคิประมาณสักชิ้นหนึ่งนะเพื่อนๆแต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมไม่ได้เล่นเป็น แฝงคิมานะครับผมเล่นเป็นเจาะเกราะเพียวๆเลยนะสำหรับ item นะครับเพื่อนๆ
คำพูดมิอาจรักษาความสงบ
ก็ฟาร์ม buff กันไปเรื่อยๆครับ ยังไม่มีอะไรมากแต่ค่อนข้างที่จะ ทีมเราค่อนข้างที่จะดีนะ สกอร์ถือว่าโอเคนะครับเพื่อนๆ5-2 นะ เกมนี้ผมไม่ค่อยได้ตั้งใจเล่นสักเท่าไหร่นะเพื่อนๆ
พลัง
ผมเล่นพลาดไปค่อนข้างที่จะหลายช็อตนะสำหรับแพนด้านะครับผมในตานี้
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
ช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็จะบ้าฟาร์มนิดนึงนะ เพราะว่า แพนด้าเนี่ยมันตีแรงก็จริงนะครับผม แต่ว่าพอเอาเข้ามา พอเอาเข้ามาป่าเนี่ยมันผมคิดว่า damage มันค่อนข้างจะ หายไปอยู่นะ ช็อตนี้ผมเห็นลิงแล้วนะครับ แต่ว่า ใจผมอยากเอาตัวบางมากนะ ก็ได้ไวโอไปนะเพื่อนๆ แต่ก็ แลกมาด้วยการตายนะครับผม จริงๆในช็อตนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในช็อตที่ผมบอกว่าผมพลาดนะ คือจริงๆเนี่ยผมไม่ต้องรีบเข้าก็ได้นะเพื่อนๆ เพราะว่าพอผมเข้าไปเนี่ยก็ลิงฝั่งเขาก็ได้ฆ่าผมนะ ก็ทำให้ฝั่งเขาเนี่ยมีตังค์เพิ่มขึ้นนะครับผม แต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือผมได้ตัด carry เขา
จดจำแถวอาณาเวท
หายไปแล้ว
มานะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง 4 นาทีนะเพื่อนๆ ก็ พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับลืมบอกนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ ทีมเรานะครับก็จะมี
วันที่ดี
ผมนะครับเล่นเป็นแพนด้าตำแหน่ง jungle นะครับผมแล้วก็มีมาเกนก้านะครับเขาเล่นเป็น
คือวันที่สงบ
off แล้วก็มีคิกซี่นะครับเล่นเป็น mage นะแล้วก็มาลอตเล่นเป็น roam นะครับผมแล้วก็ไฮยาเตะนะ
หายพิฆาต
ช็อตนี้ผมต้องถอยนะเพื่อนๆเพราะว่า ผมยังแลกกับเขาไม่ได้จริงๆนะลิงเนี่ยแล้วมัน
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้น
คือลิงอะมันเป็นตัวที่ต้องพึ่งดวงนะเพื่อนๆถ้าสมมติว่าดวงเขาดีเนี่ยคีเขาแตกคือเขาสามารถเอาผมตายได้เลยนะ โอเคผมก็ พยายามฟาร์มหาตังค์ไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเดิม เราไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นนะเพราะว่าสกอร์ก็
ต้องเดินด้วยท้อง
ถือว่าค่อนข้างโอเคนะฮะ7-5แล้วนะตอนนี้ใน5นาทีนะครับเพื่อนๆช็อตนี้ผมโดน <laughs> ลิงลาด buff ฟ้าไปนะครับแล้วก็แค้นมากนะอยากไล่ฆ่ามากนะเพื่อนๆ <laughs> โอเคเหมือนเลนล่างเราจะค่อนข้างที่จะย่ำแย่หน่อยนะก็เป็นหนึ่งในช็อตที่ผมพลาดนะเพราะว่าผมไม่ยอมไปทำเกมที่เลนล่างนะครับผม โอเค
ป้อมเลนมังกรของเรา
เหมือนว่ามาเกงก้าเราจะปากแซบใส่เขาช็อตนี้ยังไง โบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะปิด damage ทาร่าไปนะ
ของเรา
ช็อตนี้คือลิงยังอยู่ในพุ่มอยู่นะทุกคนเขายังไม่ออกมานะ โอเค
ป้อมเลนกลางของเรา
ถ้าเขาอยู่ต่ออีกสักนิดเนี่ยผมบอกเลยว่าลิงได้ตายแน่ๆนะเพราะว่า ulti ผมรีพอดีเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช็อตนะเพื่อนๆที่ <laughs> ผมเล่นไม่เอาเลยเลยนะ คือผมควรที่จะไป ทำกลางตั้งแต่แรกที่นายาเข้าป้อมเรามาแล้วนะ แต่ผมยังเป็นห่วงตัวเล็กนะครับ ช็อตนี้ก็เก็บ mage ฝั่งเขาไปได้นะครับผมเก็บอีชาเขาไปได้นะ แล้วก็ตามมาด้วยนาตาย่าติดๆนะเพื่อนๆสำหรับเซต item เนี่ยผมก็จะเล่นประมาณนั้นเลยนะ ก็จะเล่นเป็นดาบแดงนะครับ ดาบฟาร์มแดงนะ แล้วก็รองเท้าต้าน CC นะเพื่อนๆ แล้วก็เล่นในส่วนของ Broken Spear นะครับผม Oni Arm นะ แล้วก็Flint Tooth นะครับ หรือว่าดาบแดงของเรานั่นเอง
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
ก็ผมเอาพลังแฝง แข็งมานะเพื่อนๆ เพื่อว่าจะเล่นต้นเกมได้มากขึ้นนะครับ ช็อตนี้ก็ผมบอกเลยว่าไวโอตายแน่นอนนะ เพราะว่าผมเริ่มมีของแล้วนะ ผมเริ่มค่อนข้างจะแรงแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้ สกอร์สำหรับตัวผมตอนนี้ก็ ฆ่าไป6นะเพื่อนๆ ตายไป1พยายามเอา object ให้ทีมด้วยนะสำหรับใครที่เล่นป่านะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะสำคัญนะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นมังกรหรือ Dark นะครับ ช็อตนี้คือนาตาย่าเขาจะเอาให้ได้นะ และผมก็พลาดด้วยนะ ผมโดนมังกรยก ถ้าเพื่อนๆสังเกตเมื่อกี้คือแบบผมกด panic หยิกๆเลยนะ กับกด skill ulti แบบรัวๆเลยนะ แต่ว่า <laughs> มันกดไม่ติดนะเพื่อนๆ คือมันสไลด์ไม่ไปนะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เสีย มังกรนะ แต่ก็ได้ไฮเตะเขานะครับ เอ้ย ไม่ใช่ได้นาตาย่าเขานะ อุ๊ย ไวโอยิงเจ็บนะน่ะ <laughs> ไวโอยิงค่อนข้างเจ็บนะเพื่อนๆ จริงๆเราก็ไม่คุ้มนะ เพราะว่าเราเสียมังกรนะ แล้วก็ได้มาแค่ตัวเดียวนะเพื่อนๆ มาเกงก้าเราก็โดนไวโอเก็บไปอีกนะครับผม แล้วก็ตามไปด้วยไฮเตะนะเพื่อนๆ โอเคช็อตนี้เนี่ยผมจะไปดักลิงนะครับที่เลนกลาง เพราะว่าผมเห็นแล้วว่าเขาขึ้นมานะ ผมก็เลยย่ำกระหม่อมเขาไปเลยนะ <laughs> ช็อตนี้บอกเลยว่ามีร้องแน่นอนนะสำหรับลิง
เวลาอาหารของฉันได้
ตอนนี้ก็เลือดไม่พอนะเพื่อนๆ อันนี้คือแบบว่ามันจะเป็น step การเล่นของผมนะ ผมพยายามเวลาผมเล่นป่าเนี่ย ผมพยายามจะเอา object นะฟาร์มให้ได้เยอะที่สุดนะ ตัด creep lane ให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมเท่าที่จะทำได้นะ แล้วก็พยายามไม่ warp กลับบ้านบ่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่าการ warp กลับบ้านเนี่ยมันสำคัญในเรื่องรีเลือดก็จริงนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าสมมติว่า เราเอาเวลาที่เราจะกลับบ้านเนี่ยไปตี creep เพิ่มเลือดนะ แล้วก็ทำเลนทิ้งไว้เนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะครับผมได้ทั้งรวยด้วยแล้วก็ได้ดูดเลือดด้วยนะครับผม ถึงแม้ดูดเลือดเนี่ยมันจะไม่
การเอาชีวิตนั้น
ฮิวแรงเท่ากับบ่อก็ตามนะเพื่อน
ต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
ๆตอนนี้ก็เลนกลางเราโดนเปิดไปที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆ ตายไป2นะ มาลอดกับ มาเกงก้านะ ตอนนี้มาลอดก็กำลังจะเกิดแล้วนะครับผมก็เตรียมตัวที่จะไปโซน dark นะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับผมเล่นไม่ค่อยเอาอะไรเลยนะ ไม่ค่อยเน้น object นะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยดูเพื่อนร่วมทีมสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ช็อตนี้ก็นาตาย่าอยู่บนนะผมเห็นแล้วนะกับลิงนะครับผมก็เลยจะไปสมทบไฮยาเตะนะเพราะผมคิดว่าเนี่ยตอนนี้ผมน่าจะเอาลิงตายแน่ๆแล้วนะเพื่อน
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
ๆก็เรามาลอดเขาไปเปิดนะช็อตนี้ก็มาลอดเขาปาดดูดผมก็เอานาตาย่าเลยครับย่ำกระหม่อม หนีเขาไปผู้หมอ <laughs> แต่ผมไม่ได้ kill นะครับผมไฮยาเตะเป็นฝ่ายได้ไปแล้วช็อตนี้ยังไงโอ้โหอย่างแรงโป๊ะปั๊บตีโป๊ะเรียบร้อยหายหมดนะ โอเค
ดีมาก
เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะเพื่อนๆสำหรับสกอร์ทีมผมในตอนนี้นะครับ19-13นะเพื่อนๆแล้วก็ สกอร์ค่าของผมเนี่ยมันไม่ได้แย่นะ โอเคตอนนี้ก็ได้มา9 kill นะครับเพื่อนๆตายไป1เนาะ ก็กลับมาฟาร์ม buff ฟ้า buff แดงเหมือนเดิมนะครับผมพยายามหาตังไปเรื่อยๆเนาะ
อย่าเขมือบแล้วตอน
ก็ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้น ชิ้นที่4นะเพื่อนๆก็คือฟารินทูธนะครับ เพราะว่า ผมยังมีแข่งใช้อยู่นะก็เลยเลือกที่จะออกเป็น damage ไปเลยนะครับผมเพราะว่าออกก่อเกิดมาเนี่ยมันก็
อย่าเขมือบแล้วตอน
ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆช็อตนี้ก็ย่ำกระหม่อมลิงต่อเรียบร้อยปิด damage ลิงไปได้นะครับผม legendary เลยทีเดียวเชียว สกอร์ตอนนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะ work มากๆโบบะโบบะโบบะโบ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 เรียบร้อยมังกรเป็นของเรานะครับสำหรับ ตัวนี้นะ
ดีมาก
ผมก็เริ่มมีของนะพยายามหา fight เล่นนะแต่ช็อตนี้เนี่ยนาตาย่าเขาน่าจะเห็นผมแล้วนะก็ทำอะไรไม่ได้นะเพื่อนๆนอกจากเคลียร์ creep นะครับผมแล้วก็พยายามไม่เข้าไปห้าวนะเพราะว่าไวโอเขายิงเจ็บมากๆเลยนะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับผม ก็ buff ฟ้าตัวนี้เนี่ยผมให้ไฮยาเตะไปนะ <laughs> เพราะว่าผมก็ยังมีอยู่นะ
การเอาชีวิตนั้นง่ายได้ต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
โอเคก็ทำการดันเลนไปเรื่อยๆนะครับผม
ถอย
บั้งท้ายพิฆาต
พยายามจะไปเติมเพื่อนให้ทันนะเพราะว่า เขาน่าจะ แยกตัดคีปเลนแล้วแหละ
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
พยายามดันเลนไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆไม่ต้องรีบนะครับผมสำหรับเกม ROV เนาะเกมแนว MOBA พยายามใจเย็นๆนะครับค่อยๆเล่นนะก็ไม่ใช่ว่าผมไม่แพ้เลยนะผมก็มีเกมที่แพ้บ้างนะครับเพื่อนๆแต่ว่าไม่ได้เอามาลงแต่ว่าถ้า
อย่าเขมือบแล้วตอน
มีเกมไหนที่ผมแพ้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าทีมเขาเนี่ยเล่นค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ตึงเนี่ยผมก็ อาจจะเอามาลงเป็นแนวทางให้ดูกันนะครับผม แรงผมก็ไม่ได้สูงมากนะตอนนี้ก็อยู่แค่ Commander นะครับผม แต่คลิปนี้มันอาจจะงงๆนิดนึงนะเพื่อนๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยโป๊ะเรียบร้อย ยังไงโอ้โหผมย่ำไม่โดนนะเมื่อกี้ <laughs> บอกเลยว่าอายนะเพื่อนๆช็อตเมื่อกี้เนี่ย
วันที่ดี
แต่ตัวของซูก้าหรือว่าแพนด้าเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะสำหรับ
คือวันที่สงบ
late game นะครับก็คือ skill เนี่ยมัน cooldown ค่อนข้างที่จะไวนะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่ไม่ได้ใช้เกจ mana เนาะ มาเกนก้าเราจะโดนเซตหย่อนะช็อตนี้ผมก็พยายามจะหาดักนะเพื่อนๆเพราะว่า มันเข้าไม่ได้แล้วนะผมไม่สามารถเข้าไปล้วงสุดๆได้แล้วนะเพื่อนๆเพราะว่าฝั่งเราเนี่ยก็ตายไป2นะเราเหลือกันแค่3นะเพื่อนๆฝั่งเขาเนี่ยตายไปแค่1ตัวนะครับยังเหลือ4ตัวช็อตนี้เนี่ยผมก็ดักนะครับผมเพราะคิดว่ามันต้องมีคนมาแน่ๆแหละ สุดท้ายก็เป็นไวโอที่มานะแต่ว่าผมย่ำ ulti ไม่โดนเว้ย ดีนะที่แบบว่าผมยังตี เกือบไปดีนะที่ผมยังตีแรงอยู่นะก็เลยปิด damage เขาไปได้จังหวะนี้ยังไงส่วนอีชาไปครับโบ๊ะบะโบ๊ะบะเรียบร้อยแล้วก็ย่ำกระหม่อมไปแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีนะเพื่อนๆจริงๆเนี่ยผมไม่ควรที่จะ ulti สวนเขาเลยนะผมควรที่จะ ulti ออกนะครับผมก็รอดแล้วนะ สำหรับช็อตเมื่อกี้นะครับผม อ่ะก็สำหรับตอนนี้นะครับของผมก็ค่อนข้างที่จะ full แล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้ใช้แข่งไปนะครับผมก็จะขึ้นเป็นก่อเกิดชิ้นต่อไปนะเพื่อนๆสำหรับสกอร์ทีมนะครับ26-18นะครับ ก็เรียกได้ว่าโอเคมากๆนะครับเป็นเกมที่นำมากๆนะเพื่อนๆช็อตนี้ยังไงไมเกนก้าโบเก็บ damage ไปได้นะครับผมเก็บลิงไปได้ สำหรับสกอร์ตัวผมตอนนี้นะครับผมก็คือค่า12นะครับตาย2ช่วย5นั่นเอง ไม่มีอะไรทำนะครับกดสับหน้าร้านค้าเล่นนะไม่รู้เป็นอะไรนะใครเป็นเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ บอกผมไปด้วยนะแต่ผมว่าน่าจะเป็นทุกคนนะ
ปกป้อง CENTAUR เยี่ยงชีพ
วิช็อตนี้ให้เตะเราใจมากนะเพื่อนๆผมพยายามที่จะไปเติมไม่ทันนะแต่ว่าใจมันหิว buff ฟ้านะเพื่อนๆ ผมได้ทำการติ๊กบอกเพื่อนนะว่าผมอยากเอาคองนะเพื่อนๆแต่ว่า <laughs> ผมลืมดูเวลานะก็เลย <laughs> พิมพ์บอกเขาไปตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้นะ แต่พอผมพิมพ์เสร็จปุ๊บคือ dark มันหายไปแล้วนะก็เลยบอกว่า อ้าว <laughs> ครับผม โอเค เป็นความผิดผมด้วยนะที่ไม่ได้ดู
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
เวลา dark เกิดเวลา dark ตายยังไงช็อตนี้โบบะบอกเลยว่าเจ็บนะโดนเตะผมไปเมื่อกี้เรียบร้อย เพิ่งจะเกิดไหลหนุ่มกลับบ่อไปต่อสิ ก็มาทำการตี buff แดงเขานะ โอเค
อย่าเขมือบแล้วตอนนี้
ช็อตนี้เนี่ยคือผมรู้นะว่านาตาย่าหลุดผมเลยแบบว่า <laughs> เอาสุดเลยนะแบบตัวฟรีเลยนะนาตาย่าสำหรับนาตาย่าตัวเมื่อกี้นะเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็นตัวฟรีกันเลยทีเดียวเชียว ก็สกอร์ตอนนี้นะครับนำมากๆนะ31-19นะครับเพื่อนๆ
บั้นท้ายพิฆาต
ซึ่งผมเนี่ยยังมองว่าแพนด้าใน patch นี้เนี่ยมันยังค่อนข้างที่จะเก่งอยู่นะเพื่อนๆยังค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ สำหรับตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น ป่านะครับหรือว่าจะเป็น offlane เนี่ยผมคิดว่าแพนด้าเนี่ยมันก็ยังเป็นหนึ่งในตัวละครนะเพื่อนๆที่ มันยังสามารถเล่นได้ทุก patch นะ นี่ขนาดผมเล่นแบบว่าเจาะเกราะหมดนะเนี่ย ถ้าผมเล่นแบบว่าสายแบบห้อยดาบคีหน่อยเนี่ย น่าจะแรงไปเลยนะเพื่อนๆ
กระโดด
โอเค แต่ผมแนะนำนะถ้าเจอตัวบางเยอะๆเนี่ยเพื่อนๆ
อยากเขมือบ
ผมแนะนำเลยนะ ให้เล่นห้อยดาบคีเนี่ยไว้สักเล่มหนึ่งนะเพื่อนๆ เพราะว่า เราสามารถปิด damage เขาตายได้นะครับผม ใน combo เดียวนะครับ หรืออาจจะไม่ถึง combo นะครับ อาจจะแค่ 1 2 แล้วก็ 1 อีกรอบเขาก็อาจจะตายเลยนะเพื่อนๆสำหรับเกมนำนะ โอเค ช็อตนี้ก็ปล่อย dark เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในเลนกลาง พยายามจะดันจบบ้านให้ได้เร็วที่สุดนะเพื่อนๆ เพราะว่า ด้วยตัวผมเองเนี่ยก็ไม่อยากยื้อเกมให้มันมากนักนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ไวโอ late game เนี่ยก็แรงนะครับผมอีชา late game เนี่ยค่อนข้างที่จะป่วนนะสำหรับ skill สัตว์เลี้ยงเขานะค่อนข้างที่จะตีแรงเลย ลิงเนี่ยถ้าเขาเล่นดีๆนะ ถ้าเขาเกมนำเนี่ย ฝั่งผมเนี่ยมีสิทธิ์แห้งได้เลยนะเพื่อนๆ ถ้าเขาแบบว่าเล่นดีนะครับ แล้วก็ดักเป็นนะ
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้น
ตอนนี้ก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนอยู่ครบนะ ผมก็เลยกล้าที่จะเข้านะ โอเคช็อตนี้ก็กิกซี่ปิด damage ไปได้นะ แล้วก็ตามไปด้วยทาร่านะเพื่อนๆ ช็อตนี้ก็ อีชามันหลบผมนะ แต่ไม่เป็นไรนะ ผมต้องออกมาก่อนนะ โบบะโบบะ แล้วก็รอดไปนะครับเพื่อนๆ โอเคก็กลับมาตี creep ดูดเลือดนะครับผม แล้วก็พยายามที่จะไปจบบ้านนะ แต่ช็อตนี้นะคือ ต้องบอกเลยนะว่าทีมผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหลิงกันหน่อยนะเพื่อน ก็คือแบบว่าเขาไม่ยอมตีป้อมนะ ผมก็เลยต้องมาตีแทนนะครับผม ต้องบอกเลยนะครับผมว่าถ้าจบป้อมได้เนี่ยให้รีบจบนะครับผม อย่ายื้ออย่า act นะครับ พยายามอย่ายื้ออย่า act เลยนะ เพราะว่าถ้าโดนเขาสวนมาเนี่ยจะโดนเขาล้อเอาได้นะสำหรับฝั่งตรงข้ามนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ได้มา1ดาวนะครับ ตอนนี้อยู่Commander IV นะเพื่อนๆ โอเค ก็ได้ MVP นะครับผม คะแนน 13.1 นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไอเทมกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆ
แสดงความเมตตาโต้ตอบความผิดด้วยความยุติธรรม
โอเค สำหรับ เอ้ยต้องบอกก่อนนะว่าคิกซี่ทีมผมมาเล่นโคตรดีเลยนะ เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ คือคิกซี่อ่ะเขาฆ่าแค่6ใช่ไหมตาย3อย่างเงี้ย คือแบบมันอาจจะดูกลางๆนะเพื่อนๆสำหรับสกอร์เนี่ย แต่ต้องบอกเลยนะว่าคิกซี่เนี่ยเป็น คนที่เขาจ่าย damage ให้ผมเนี่ยค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะ เพราะว่า damage เขาเนี่ยทำไปเกือบแสนเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพื่อนๆสำหรับไอเทมก็จะประมาณนี้นะครับผม ดาบแดงนะครับรองเท้าต้านสถานะ Broken Spear นะครับผม Oni Arm นะครับผมแล้วก็ดาบแดงนะครับผมแล้วก็เป็นแข็งนะครับผมเพราะว่าผมเอาพลังแฝงแข็งมานะครับสำหรับ damage เนี่ยก็ทำไปได้ที่ 96,000 นะครับผมถ้าเพื่อนๆสังเกตเมื่อกี้เนี่ยคือคิกซี่เขาทำ damage ไปเป็นแสนเลยนะ ก็แนะนำนะครับผมถ้าใครอยากจะเล่นแพนด้าเนี่ยผมก็แนะนำให้เอาดาบแดงออกก็ได้นะครับผมแล้วก็ห้อยเป็นดาบขีก็ได้นะมันก็โอเคเหมือนกันนะครับผมสำหรับทีมที่เจอตัวบางนะเพื่อนๆโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมใน part ของตัวละครที่มีชื่อว่าไบค์นะครับผมเดี๋ยวเราผมไปตัดคลิปทำอะไรเสร็จก่อนนะครับผมอาจจะงงๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมเล่นไบค์ก่อนนะแล้วค่อยมาตานี้นะครับผมแต่ว่าผมลงตานี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปลงไบค์นะครับเพื่อนๆโอเค ก็เหมือนเดิมครับผมคำพูดเดิมๆใครชอบนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ